โอ้ ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ เอาไป เอา ไป เอา
สวัสดีเจ้า ปะกับส้มซ่าพาตะลุยแหมแล้ว วันนี้ปามาตกป๋าเจ้า บอกได้เลยว่าวันนี้ม่วนขนาด ในคลิปจะมีทั้งคำบรรยายภาษาไทยแล้วก็ภาษาเหนือเน่อเจ้า ปะ บ่รอช้า เฮาไปชมกั๋นเลยเจ้า วันนี้ก็เตรียมเบ็ดมาทั้งสองหลัง วันนั้นเบ็ดขาดเพราะว่าปลาใหญ่มันกระชาก และตอนนี้ก็ต้องใส่ถุงมือก่อนเพื่อที่จะไปเอาเหยื่อกัน ถือกระป๋องไปยกไซกันจ้า ตามมาเลยจ้าทุกคน
ปะ เดี๋ยวเฮาใจ๊หลังนี่ก่อนนะเจ้า มาผ่อว่า มันจะมีกุ้งก่อ โอ้ย น้ำแห้งไปเยอะเลยนะเจ้าวันนี้ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเฮย นี่ละ ไซหลังนี่ละ โธ่ จะมีก่อกุ้ง หอยเชอรี่มาไข่ เปิดผอบ พบอะไร อ๋อ หอยประมาณ สงสัยบ่ได้ใส่อาหารละไว้นะเจ้า เมื่อวาน หลังนี่เอาออกไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้ใส่อาหารละไว้เนาะ อ๋อ น้องเอ๋ย มาใจ๊ผ่อหลังนี่กั๋นนะเจ้า มันจะมีก่อเนาะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกุ้งมันไปเข้าที่ตรงไหน มาดูกัน ตรงปากของไซจะมีที่ไว้ใส่อาหาร เราก็ใส่อาหารเข้าไปตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใส่กลับไว้เช่นเดิม นี่ค่ะทุกคน นี่ไงทางที่กุ้งเข้าไป
น้ำก็ไหลเหีย อ้อมป่ากล้วยมา
แล้วใดๆ แม่ก็ลืมใส่รองเท้าบูทมา งานนี้ก็เลยเปียกเป็นเปียก เฮ้ย
เอาละเจ้า ต๋อนนี้ก็ได้เหยื่อ เหยื่อตกเบ็ดป๋าของเฮาวันนี้ก็คือกุ้งเน่อ ดู ยิ่งกุ้งตั๋วใหญ่นะเจ้า
และนี่ก็คือเบ็ดไม้ไผ่ของแม่ จะประกอบไปด้วยตะกั่วเล็กๆ ทุ่นเบ็ดหนึ่งอัน สายเอ็น และขอเบ็ด และที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นไผ่เล็กๆ หนึ่งต้น รู้จักกันไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ละสู เราก็มาใส่เหยื่อแล้วจะไปขว้างเบ็ดกันค่ะ ก็ทำการเลือกเหยื่อตัวตุ้ยๆ
กุ้งตั๋วใหญ่ๆ ใส่บิ๊กๆ นะเจ้า แล้วก็จะเกี่ยว วันนี้ใจ๊ตะขอน้อยนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใดเน่อ พ่อแม่ นี่เรียบร้อยละ ไป ไปจ่อมเบ็ดกั๋นเจ้า เอ้า ปู๊นละ ลงไปปู๊นละ ดู ไปปู๊นแล้ว ป้อแม่ปี้น้องเฮย เอาละ ไปตางใด เอ้า เอ้า ปะโธ่ ป๊าด ป๋าบ่ปอใหญ่นะเจ้า ได้มาแล้วเน่อ โธ่ มัน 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 นิ่งๆๆๆ นะเจ้า
ได้มาแล้วจ้า ปลานิลตัวแรกแหกหมาน อาจจะไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวมาใส่เหยื่อกั๋นต่อเจ้า อ้าว ตั๋วแรกแหกหมานเจ้า โอ้โห หมานขนาด นะเจ้า ไป ขว้างไปเลยเจ้า
แม่ก็ขว้างไปตรงจุดที่เคยได้ปลาใหญ่นะทุกคน ตรงนั้นมันจะเป็นพุ่มไม้
ปู๊น ลากไปละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว เอ้า เอ้า <laughs> ปะโธ่ ปะโธ่ หลายจังหวะ หลายจังหวะเลยนะเจ้า อื้อหือ หลายจังหวะเลย โอ้ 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 ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย ใจ๋เย็นๆ เจ้า อ่ะ ตั๋วบ่ปอใหญ่นะเจ้า แต่เหยื่อเฮายังเหลืออยู่เนาะ อื้อหือ ใส่หมอก เยียะป๋าแดดเดียวนะเจ้า นี่ ตั๋วตี้สองของเฮาไปละเจ้า อ่ะ หมายเดิมหมายเก่านะเจ้า ครั้งตี้สามละ ปะโธ่ ออกหล่อหน้าหล่อต๋านะเจ้า ไปตางนั้นเลย อื้อหือ ผ่อนละ เอาละ เออ
ว้า เป็นปลานิลไซส์เล็ก แบบนี้ก็คงต้องปล่อยให้เขาไปโตอีกหน่อยแล้วล่ะ
นะเจ้า รุ่นนี้จะบ่เอามากิ๋นเนาะ เพราะมันน้อยเกินนะเจ้า
ใส่เหยื่อเรียบร้อย ขว้างไปที่จุดเดิมค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวก็กิ๋นแล้วนะเจ้า โอ้โห ใส่ขนาดนี้พอดีเลยนะเจ้า อะเถอะ อย่างคือป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย ไส้ก๋ำลังดีก๋ำลังงามเลยเจ้า อื้อหือ ไส้ก๋ำลังงามเลยเจ้า ไส้มันอี ไป ตั๋วตี้สามแล้วนะเจ้า ตั๋วตี้สามแล้วป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย
ตะวันก็เริ่มคล้อย ฝูงปลาเริ่มมารวมตัวกันที่ต้นไม้ใต้น้ำ ดูกิ่งไม้สั่นเลยค่ะ เอาละ วันนี้ถ้าไม่มืดก็คงไม่กลับ
ไปแต๊ ไปแต๊ อ่ะ และนี่ก็คือตั๋วตี้สี่นะเจ้า โธ่ ตั๋วตี้สี่ของวันนี้
นี่ก็คือตัวที่สี่ ไซส์กำลังทำปลาแดดเดียวเลยจ้า ไซส์นี้ก็ 2 ถึง 4 ขีด
ไปแล้ว ผ่อฝูงป๋านิลอยู่ตรงนี้นะเจ้า โอ้โห กระดิกใหญ่ ตอนนี้พยายามเอาไปตี้กิ่งไม้นะเจ้า พ่อมของเฮาจ๋มลงไปละ เอาละ เอาละ ไส้จ๋ม
เอาแล้ว เอาแล้ว ลากไปแล้วทุกคน ลากไปแล้ว เอาแล้ว ยก
แต๊ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย
เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เกิดความชุลมุนกันขึ้น ปลาหลุด
ยังไดนี่ บ่าเดี่ยวนี้ โธ่ ไซส์นี่แหละเจ้า ตี้ได้นะ โธ่ ตั๋วตี้ห้าเจ้า โธ่ ค่ำแลงลงติ๊กๆ แล้วนะเจ้า ป๋าก็เริ่มมาใก้ต้นไม้ต้นตอกละ
สังเกตดีๆ ทุกคน ต้นไม้เริ่มกระดิก
กิ๋นละ ลาก ลาก เอา เอา ไปละ จม โอ้โห
คือตอนนี้ต้องรออย่างใจเย็น ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน ดำผุดดำว่ายเลยนะ ดึงไปแล้วทุกคน ดึงไปแล้ว เอา เอา
นั่น ได้ละ โธ่ วันนี้ถือว่าหมานนะเจ้า โอ้ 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 ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่ เจ็บปอตั๋วนะเจ้า นี่ ใส่ประมาณ 2-3 ขีดนะเจ้า โอเค ตั๋วตี้หกนะเจ้า นั่น นั่น บ่กองต้นไม้ เอาละ เอา ต๋อนนี้จะเยียะอย่างใด อ้าว อ้าว <laughs> แต่นะเจ้า ตั๋วน้อยนะ ตั๋วน้อยขนาดนี้เฮาจะบ่เอานะ
และแล้วจังหวะนี้ที่รอคอยก็มาถึง
โอ้ ตั๋วใหญ่เจ้า ป๊าด ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ <laughs> ตั๋วใหญ่ ทัดเถอะ
ได้มาแล้วก็ขอจับถ่ายรูปอวดหน่อยนะ บรรยากาศตอนนี้เย็นมากทุกคน พระอาทิตย์ลับดอยแล้ว ความหนาวเย็นและความมืดครึ้มก็มาปกคลุม การตกปลาของเราก็ดำเนินต่อไป ค่ำแล้วปลามาอยู่ตรงนี้เยอะค่ะ แล้วก็ตกได้เรื่อยๆ ยิ่งค่ำปลาก็ยิ่งตัวใหญ่
ต้นไม้สั่นเลยเจ้า เอ้า ป๋าไซส์นี่นะเจ้า บ่ใค่เอานะ ปล่อยมันไปเลยเนาะ หลุดเองนะเจ้า ป๋าหลุดเอง เอ้า อย่าตก โอ้ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่เจ้า ตั๋วน้อย ตั๋วแม่พี่น้อง ตั๋วใหญ่ขนาด ก็เป๋นตั๋วตี้เจ็ดนะเจ้า ยังคึเลย
เอายังไงล่ะทีนี้ เบ็ดขาดค่ะ ก็ต้องมัดเบ็ดใหม่ เมื่อกี้ปลาใหญ่ลากไปติดตอไม้ด้านล่าง แม่ก็เลยดึงค่ะ ตอนนี้ก็โยนไปใกล้ๆ พุ่มไม้ ดูเหมือนว่าจะติดแล้วนะทุกคน
ไปละ ไปละเจ้า ลากวน น่าจะตั๋วใหญ่นะเจ้า เอาละ เอาละ ลากวนแล้วเจ้า ไปละเจ้า ไป โอ้ เสาะ เสาะ โธ่
โอ้โห เห็นไหมล่ะคะ ค่ำลงเราก็จะได้ปลาตัวใหญ่
ว้าว ตัวที่ 9 แล้ว
เอาล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือมืดหมดแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลย ก็มาสรุปผลปลากันเลย วันนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 12 ตัว แต่ใดๆ คือบรรยากาศตอนนี้คือสวยงามมาก แล้วแม่ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า